สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามเพื่อให้ขวัญและกำลังใจสุดาฟาร์มนะครับ ก็เป็นแรงบันดาลใจที่จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องข้าวแล้วเกี่ยวกับการเกษตรแบบบ้านๆนะครับ เน้นประสบการณ์ สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เน้นวิชาการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องข้าวที่พี่น้องเห็นอยู่รอบๆผมนี่แหละครับก็เป็นข้าวที่ผมทำแหวกแนวกว่าเพื่อนนะครับเป็นการฉีกตำราการทำนาเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูนะครับ นั่นคือการทำนาใช้น้ำน้อย นะครับ แล้วก็ แบบไม่ง้อน้ำฝน แล้วก็ไม่ต้องกังวลน้ำท่วมนะครับพี่น้องครับ ทำนาแบบนี้นะครับไม่ต้องง้อน้ำฝนไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำท่วมนะครับ จบได้เลยนะครับปัญหาพี่น้องเกษตรกร แต่ต้องทำนาในพื้นที่ขนาดหนึ่งไร่หรือจำกัดนะครับ เพื่อได้ข้าวอินทรีย์เอาไว้ทานเองนะครับปลอดจากสารพิษ นะครับพี่น้องให้ทำนาอย่างนี้นะครับไม่ต้องทำแปลงใหญ่นะครับ ทำแปลงเล็กๆนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปดูนะครับ ว่า บริบทของข้าวที่ผมใช้ น้ำน้อยนะครับ แบบว่าไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำ ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำท่วมนะครับเพื่อเป็นการตอบสนอง บริบทที่นาแถวๆรอบๆนี้นะครับซึ่งปัจจุบันเขาประสบแต่น้ำท่วมข้าวลอยอยู่ในน้ำนะครับพี่น้องครับผมก็เลยหาวิธีการ ทำนาแบบนี้ให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูนะครับเป็นทางเลือกนะครับ เดี๋ยวมาดูข้าวด้วยกันนะครับ ข้าวที่ผมฉีกตำราแหวกแนวจาก พี่น้อง นะครับทำแปลกกว่าเพื่อนนะครับทำแบบไม่ต้องรอน้ำฝน และไม่ต้อง สนใจเรื่องน้ำท่วมนะครับ ทำแบบนี้นะครับไปดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ พอดีผมก็มาแต่เช้านะครับมานำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องข้าวได้ดูนะครับ ตอนนี้เขาก็ เริ่ม จะให้แป้งแล้วนะครับ ที่ผมเคยพูดต้นๆว่าประมาณสองอาทิตย์เก็บเกี่ยวนะครับตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วห้าวัน ก็คงจะประมาณเจ็ดหรือแปดวันก็สามารถเกี่ยวได้นะครับ ก็เป็นการทำนาที่ใช้น้ำน้อยนะครับซึ่งผมทำให้พี่น้อง ที่อยู่แถวนี้นะครับ ได้ดู นะครับข้าวจะไม่ล้มนะครับ นี่แหละครับสวยมาก เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูนาชาวบ้านใกล้เคียงนะครับ ว่าเขาประสบปัญหาอย่างไรนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ที่นาของชาวบ้านนะครับ ปัญหาทุกปีนะครับ ปัญหาที่เขาพบก็คือน้ำนะครับช่วงข้าว กำลัง เป็นคอเคียวนะครับ แตกรวงให้แป้งกำลังเริ่มสุก ก็ประสบปัญหาน้ำนะครับน้ำท่วมลักษณะนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเดินดูทั่วๆไปนะครับ นะครับพี่น้องเมื่อประสบปัญหาน้ำท่วมการเก็บเกี่ยวก็ลำบากนะครับ แล้วข้าวก็มีโอกาสเน่าอยู่ใต้น้ำก็สร้างปัญหาให้พี่น้องเกษตรกรนะครับยิ่งทำก็ยิ่งจนยิ่งขาดทุน นะครับ พี่น้องดูได้นะครับ อาการเก็บเกี่ยว ในข้าวที่จมอยู่ใต้น้ำนะครับก็ลำบากนะครับอันนี้เป็นการเก็บเกี่ยว โดยใช้รถนะครับ รถเกี่ยวข้าวพี่น้องก็ดูร่องรอยการเกี่ยวนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ สร้างความลำบาก ให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ แล้วค่าเกี่ยวก็แพงด้วยนะครับ ไร่หนึ่งก็หกร้อยห้าสิบนะครับ ก็พี่น้องดูได้นะครับ ตอนนี้ก็ ตอซังเริ่มเน่าแล้วนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูหากว่าข้าวที่เขาไม่สามารถที่จะใช้รถเกี่ยวได้เขาก็จะเกี่ยวด้วยมือ นะครับ นี่นะครับเขาก็จะเกี่ยวด้วยมือลักษณะนี้นะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็น ข้าวที่เกี่ยวด้วยมือนะครับ ของนาหนึ่งไร่ใช้วัสดุสิบตันนะครับ ดูตอซังก็ใหญ่เดี๋ยวจะนำเสนอคลิปคลิปต่อไป นะครับ ก็พี่น้องดูได้นะครับ ก็จากการที่พาพี่น้องท่านผู้ชมและผู้ติดตามนะครับได้ไปดู ข้าวที่จมอยู่ใต้น้ำแล้วไปดูการเก็บเกี่ยว ทั้งเก็บเกี่ยวด้วยรถยนต์ แล้วก็เก็บเกี่ยวด้วยการเกี่ยวข้าวธรรมดานะครับ ทีนี้พี่น้องเรามาดูข้าว นะครับ ที่ผม ฉีกตำราแหวกแนวจากเพื่อน นะครับมาทำเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูนะครับ ถึงแม้ว่าเป็นข้าวที่ใช้พื้นที่น้อยนะครับแต่การให้ผลผลิตค่อนข้างจะดีกว่าเพื่อนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพี่น้องครับ ถึงลีบก็ลีบส่วนน้อยนะครับลีบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ข้าวก็ดกนะครับ อาวิธีการสังเกตข้าวดกนะครับสังเกตง่ายๆนะครับ นี่แหละครับสังเกตดูตรงคอรวงนะครับหาว่าเขา เอ็น ดูท่าทางเหมือนกับหนักลักษณะนี้นะครับแสดงว่าข้าวสวยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ พี่น้องนะครับอันนี้คือประสบการณ์ที่ผมเคยทำมานะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสต่อไปนี้พี่น้องคอยติดตามดูนะครับผมก็จะทำนา ไปเรื่อยๆนะครับในจุดนี้แล้วก็เริ่มขยายไปเรื่อยๆนะครับ โดยผมทำแบบไม่ต้อง ใช้น้ำฝน นะครับแล้วก็ไม่ต้องรอถึงฤดูกาลน้ำฝนนะครับ ไม่ต้องรอฤดูกาลทำนา ผมจะทำบนบกใช้น้ำน้อยลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จะเลือกพันธุ์ที่ ดีๆมาทำนะครับ เอาพันธุ์ที่ว่าหุงแล้วนะครับ หอมน่ารับประทานนะครับ นี่แหละครับพี่น้องมาดูได้นะครับหากว่ามีพื้นที่หนึ่งงานหรือหนึ่งไร่สามารถทำได้ นะครับพี่น้องครับ ก็วันนี้คลิปนี้นะครับก็จะนำเสนอให้พี่น้องได้ดูนะครับ ถึงคลิปที่ผมได้ฉีกตำรา ทำนาแหวกจากเพื่อนนะครับ นำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้ดูนะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยนะครับช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ วันนี้เอาแค่นี้แหละครับพบกันใหม่นะครับในโอกาสต่อไปนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ